ตัวเลขที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลคืออะไร อันนั้นเลขหนึ่งคำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ เพราะมันคือความว่างเปล่า ศูนย์ แนวคิดที่เรียบง่าย แต่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่หวาดกลัว และมันได้เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล ลองจินตนาการดู ชาวโรมันผู้ยิ่งใหญ่สร้างโคลอสเซียมได้โดยไม่มีเลขศูนย์ พวกเขาใช้ลูกคิดและเลขโรมันที่ยุ่งยาก พวกเขามีแนวคิดเรื่องความไม่มี แต่ไม่ใช่ในฐานะตัวเลขทำให้การคำนวณที่ซับซ้อนแทบจะเป็นไปไม่ได้ ก้าวแรกเกิดขึ้นในเมโสโปเตเมีย ชาวบาบิโลเนียนใช้สัญลักษณ์ลิ่มคู่ หรือเว้นช่องว่างเพื่อเป็นตัวยึดตำแหน่ง บอกให้รู้ว่าหลักนั้นว่างอยู่ แต่มันก็ยังเป็นแค่ความว่างเปล่า ไม่ใช่ตัวเลขที่นำไปบวกลบคูณหารได้ การปฏิวัติที่แท้จริงเกิดขึ้นในอินเดียที่ซึ่งแนวคิดเรื่องความว่างเปล่าหรือศูนยะ Shunya เป็นที่ยอมรับในทางปรัชญา ราวศตวรรษที่ เจ็ด นักคณิตศาสตร์อัจฉริยะพรหมคุปต์ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน คือกำหนดให้ศูนย์เป็นตัวเลขอย่างแท้จริง ที่สามารถบวก ลบ คูณหารได้ และวางรากฐานให้กับระบบทศนิยมที่เราใช้กันในปัจจุบัน จากอินเดียแนวคิดเรื่องศูนย์ได้เดินทางผ่านโลกอาหรับ ที่ซึ่งนักปราชญ์อย่างอัลควาริสมีได้นำไปพัฒนาต่อคำว่าซีเฟอร์ในภาษาอาหรับที่แปลว่าว่างเปล่า ได้กลายมาเป็นคำว่า Zero ของเรา ก่อนที่มันจะเดินทางสู่ยุโรป ที่ในตอนแรกยังคงหวาดระแวงตัวเลขมหัศจรรย์จากตะวันออก The HistoryMyth หากปราศจากการประดิษฐ์เลขศูนย์จะไม่มีแคลคูลัส ไม่มีฟิสิกส์สมัยใหม่ และที่สำคัญที่สุดจะไม่มีรหัสไบนารี ทุกคอมพิวเตอร์ ทุกสมาร์ทโฟน ทุกสิ่งในโลกดิจิทัล ล้วนถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตัวเลขสำหรับความไม่มีอะไรเลย